สวัสดีค่ะ ที่ดินโคราช Pudcha นะคะ แปลงนี้สวยมากค่ะ หกสิบ ตารางวา หลังโรงพยาบาลโชคชัยนะคะ โชคชัยใหม่ เรา เริ่มจากอวยชัยนะคะ เลี้ยวซ้ายไปนะคะ นี่เลี้ยวซ้ายมานะคะ ซ้ายนี้นะคะ เป็นถนนโชคชัยเดชอุดมนะคะ ก็จะเตลิดปั๊มบางจากไปนิดนึงก็ตรงไปนะคะ ก็แถบนี้เจริญมากนะคะ ทางขวาก็จะเป็นในส่วนของ ขวดลงเออรีสอร์ทโชคชัย ฟาร์มฟักไข่โชคชัย มี ซี พี มีคามีโรงงานคากิ้วขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีขนมจีนโชคชัยอยู่ตรง ตรงข้ามโรงพยาบาลเลยนะคะ เราก็จะเลียบซ้ายข้างโรงพยาบาลนี้ไปนะคะ มันจะมีรั้ว มีรั้วด้านซ้ายเป็นรั้วเป็นรั้วนะคะ เราก็ตามเลียบรั้วหันหน้าเข้าโรงพยาบาลด้านซ้ายเลียบรั้วไปเลยนะคะ ตามถนนเส้นนี้ลงไปประมาณแค่หนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงนะคะ เป็นถนนดินหินคลุกอย่างดีเลยนะคะ ก็ เป็นถนนหินคลุกนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงที่ดินแล้วแล้วนะคะ อันนี้ด้านขวานะคะ เราเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรนะคะ ก็จะถึงหน้าที่ดินแล้วก็ บริเวณหน้าที่ดินจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถนนทางสาธารณะอีกนะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปอีก เดินไปประมาณร้อยเมตรเนี่ยถึงแล้วค่ะ ตรงนี้คือซ้ายมือนะคะ เป็นที่กว้างประ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เมตรคูณยี่สิบเมตรนะคะ ตรงนี้เราฝังหลักหมุด มีหลักหมุดพร้อมแล้วก็ฝังหลักหมุดฝังเสาไว้ให้พร้อมกับหลักโฉนดที่ที่เลขที่โฉนดตรงกับเสาเสาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ราคาไม่แรงนะคะ ตรงนี้ราคายังไปไม่ไกลมาก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ แนวโน้มถ้าโรงพยาบาลมาตั้งเมื่อไหร่ตรงนี้ราคานี้คงจะไม่ได้นะคะ ก็ถามว่าตรงนี้ดีไหม เป็นใช้ได้ค่ะ ดีดีมาก ถ้าอนาคตเนี่ย ถ้าตั้งบ้านเรือนแถวนี้เนี่ย คงจะเป็น เพราะว่าก็ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็คิดว่าเหมาะนะคะ ถ้าเราจะตั้งบ้านยกบ้านอยู่แถวนี้นะคะ เพราะว่าข้างหน้าโรงงานทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ยังหาบ้านเช่ากันอยู่นะคะ ฉะนั้นตรงนี้มีแนวโน้มว่าถ้าเราเก็บไว้เนี่ย เรายกบ้านหรืออะไรอยู่เนี่ย ก็น่าจะทำบ้านเช่าได้สบายๆนะคะ เพราะว่า เขตโรงงานคากิ้วโรงงาน ซี พี แถบนี้ยังไม่มีบ้านเช่าที่อยู่ใกล้ๆเท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ราคานี้เองค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด ศูนย์ ห้า สาม แปด ที่ดินโคราช Pudcha ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ